สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ที่อายุครรภ์ครบกำหนดแล้วก็คืออายุครรภ์อยู่ในช่วง สามสิบแปด สัปดาห์ถึงไม่เกิน สี่สิบสอง สัปดาห์ อันนี้เรียกว่าอายุครรภ์ครบกำหนดค่ะ คุณแม่บางคนนะคะ อาจจะได้ตรวจภายในนะคะ เพื่อคุณหมอจะได้ประเมินภาวะเชิงกรานแคบไหมอ่าส่วนนำของทารกเคลื่อนต่ำสู่ช่องเชิงกรานหรือยังนะคะ แล้วก็ประเมินเรื่องของปากมดลูกว่าปากมดลูกเปิดหรือยังปากมดลูกหนาหรือบางอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคุณหมอก็จะทำการตรวจภายในหรือทำการ stripping นะคะ เรียกว่า พี วี stripping ถ้าปากมดลูกของคุณแม่เปิดนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร ส่วนใหญ่เลยนะคะ คุณหมอจะให้กลับไปสังเกตอาการที่บ้านก่อน คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ ว่า เอ๊ะ ปากมดลูกเปิด หนึ่งถึงสอง เซนแล้ว ปากมดลูกเปิดแล้ว ทำไมคุณหมอไม่ให้นอนโรงพยาบาล เพราะในช่วงปากมดลูกเปิด หนึ่งถึงสอง เซนนะคะ เป็นช่วงระยะของ latent phase หรือเรียกว่าระยะที่ยังแน่นิ่งอยู่ ยังไม่เข้า active นะ ยังนิ่งอยู่ อ่ะ โอกาสที่ปากมดลูกเปิด หนึ่งถึงสอง เซนเนี่ย อยู่เป็น หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน หรือเป็นสัปดาห์เลยก็มี ถ้าคุณแม่เข้าไปนอนโรงพยาบาล คุณหมอให้ไปนอนโรงพยาบาลเลยเนี่ย เราจะไม่รู้เลยค่ะว่าเมื่อไหร่จะคลอด เผลอๆเข้าไปนอนรวมกับคุณแม่ที่รอคลอด อ่า คุณแม่มีความเครียดความกังวลนะคะ ในการที่คนรอคลอดใกล้จะคลอด มีการร้อง มีการเจ็บ มีการส่งเสียงอะไรเงี้ย จะยิ่งทำให้คุณแม่กังวลมาก เพราะฉะนั้นคุณแม่ไปนอนสบายๆที่บ้านสังเกตอาการก่อนเลย ถ้าปากมดลูกเปิด หนึ่งถึงสอง เซนแล้วยังหนาอยู่ แต่บางคนนะคะ ปากมดลูกเปิด หนึ่งถึงสอง เซนก็จริง แต่ปากมดลูกบางมาก บางเฉียบ อ่ะ อันนี้คุณหมออาจจะให้แอดมิดเพื่อที่จะรอคลอด เพราะถ้าปากมดลูกบางแล้ว ปากมดลูกเปิดแล้วนะคะ ต่อไปจาก latent phase หนึ่งถึงสอง เซนเนี่ย ก็จะเข้าสู่ระยะ active phase ก็คือ สามถึงสี่ เซนขึ้นไปนะ ก็มีโอกาสที่จะเปิดได้ถ้ามดลูกหดและตัวบีบและตัวถี่ขึ้นแรงขึ้นนั่นเองค่ะ ในระหว่างที่คุณหมอให้กลับบ้านนะคะ ถ้าปากมดลูกเปิด หนึ่งถึงสอง เซน คุณแม่สังเกตอาการนะคะ ถ้ามีมูกออกอ่าแล้วไม่มีเลือด ไม่มีมูกเลือดออกปนเยอะขึ้นมากขึ้น ไม่ได้เจ็บท้องท้องปั้นท้องแข็งนะ คุณแม่สังเกตอาการก่อน ไม่ต้องรีบมาโรงพยาบาลนะ ถ้ามีแค่มูกออกแล้วไม่ได้เจ็บถี่ ถ้ามูกเลือดออกแล้วท้องแข็งปั้นถี่ขึ้นแรงขึ้น อันนี้มาโรงพยาบาลได้เลย จากบางลูกเปิด หนึ่งถึงสอง เซน อาจจะเปิดเพิ่มขึ้น สามถึงสี่ เซนขึ้นไปค่ะ แล้วสิ่งที่สังเกตนะคะ ที่จะต้องทำก็คือนับลูกดิ้นให้ดี วันหนึ่งลูกจะต้องดิ้นมากกว่า สิบ ครั้งต่อ หนึ่ง วัน อันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ นอกจากสังเกตอาการเจ็บครรภ์จริงนะ เจ็บครรภ์จริงก็คือมดลูกปั้นแข็งถี่ขึ้นแรงขึ้น มดลูกปั้นแข็งถี่ขึ้นแรงขึ้นร่วมกับมีมูกเลือดออกทางช่องคลอด หรือน้ำคร่ำรั่วน้ำคร่ำแตกโดยที่ไม่มีการเจ็บครรภ์ อันนี้ก็เรียกว่าการเจ็บครรภ์จริง จะต้องมาโรงพยาบาล ถ้าปากมดลูกยังเปิด หนึ่งถึงสอง เซนอยู่อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่มีการเจ็บครรภ์จริงที่พูดมาเมื่อกี้ก็มาฝากครรภ์ตามนัด ซึ่งคุณหมอส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็คือจะนัด หนึ่ง สัปดาห์นะคะ เพื่อที่จะทำการตรวจภายใน ตรวจครรภ์หรือว่าอาจจะกระตุ้นปากมดลูกให้อีกทีหนึ่งเพื่อที่คุณแม่จะไม่คลอดเกินอายุครรภ์นะคะก็คือคำว่าอายุครรภ์เกินกำหนดก็คืออายุครรภ์สี่สิบสองสัปดาห์นั่นเองค่ะ